สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเฟิร์สนะครับในรายการ The Peak Talk ครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับกล้องนะครับในงบ 30,000 บาทครับภายในปี 2022 นี้จะมีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ตัวไหนมาน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปตามชมกันเลยครับมาเริ่มกันที่ทาง Sony กันก่อนนะครับว่ากล้องตัวไหนนะครับมีความน่าสนใจบ้างนะครับตัวแรกครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัว Sony ZV-1 ครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล้อง Compact นะครับที่เราสามารถนะครับนำไปทำงานทั้งวิดีโอนะครับทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ให้เลนส์นะครับที่เป็นไซส์นะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับยังรองรับนะครับในระบบ live streaming นะครับให้คุณนะครับสามารถใช้งานนะครับได้ค่อนข้างนะครับจะครบถ้วนมากเลยทีเดียวครับราคาของเจ้าตัว Sony ZV-1 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 22,990 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคานะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับในช่วงโปรโมชั่นครับราคานะครับก็มักนะครับจะมีราคาต่ำกว่าที่ 20,000 บาทนั่นเอง ส่วนตัวต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 ครับซึ่งเราเคยรีวิวไปให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัตินะครับก็คือสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับแล้วก็คุณนะครับสามารถใช้เลนส์อะไรก็ได้นะครับในระบบ Sony E-mount นะครับสามารถมาใช้สามารถทำหลังเบลอนะครับสามารถทำให้เป็นเลนส์วายนะครับได้แบบง่ายๆเลย แต่อันนี้ก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับในการซื้อเลนส์ส่วนคุณสมบัติต่างๆนะครับอย่างเช่นการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับการถ่ายภาพนิ่งที่ใช้เซ็นเซอร์แบบระดับ APS-C เนอะซึ่งเซ็นเซอร์ระดับ APS-C ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยทำให้คุณภาพนะครับของภาพนะครับดีมากยิ่งขึ้นครับราคานะครับของเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับอยู่ที่ 23,990 บาทครับแต่ถ้าคุณลองไปจับนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันวัสดุมันอาจจะไม่ได้แบบประทับใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากได้ EVF เนาะมันก็มีตัวหนึ่งครับก็คือเจ้าตัว Sony A6400 นั่นเอง สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับก็คือระบบประมวลผลนะครับเพราะว่า A6400 เวลาใช้งานจริงนะครับความเร็วของตัวกล้องอ่ะมันค่อนข้างจะเร็วกว่าพอสมควรเลย แต่ในโซนอื่นๆนะครับทั้งตัวเซนเซอร์นะครับทั้งตัววิดีโอ 4K นะครับต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะเหมือนกันพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเจ้าตัว EVF นั่นเอง หรือว่าช่องมองภาพนะครับก็น่าจะทำให้นะครับคนที่อยากได้กล้องนะครับที่นอกจากถ่ายวิดีโอได้ดีแล้ว ยังสามารถถ่ายภาพนิ่งนะครับได้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับจากการที่คุณมี EVF ครับราคานะครับของเจ้าตัว Sony A6400 นะครับก็จะอยู่ที่ 31,990 บาทครับซึ่งทางหน้าร้านนะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับอยู่เรื่อยๆครับใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับทั้ง 3 ตัวเข้าไปที่ด้านใต้คลิปนี้เลย มาถึงยี่ห้อที่2นะครับที่เราจะพูดถึงกันครับก็คือ Panasonic ครับรุ่นแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำครับก็คือเจ้าตัว Panasonic Lumix G100 เจ้าตัว Panasonic Lumix G100 ตัวนี้นะครับก็เป็นกล้องนะครับที่ต้องเรียกว่าแทบจะเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับกับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ครับแต่ตัวนี้นะครับมีความสามารถที่เด่นนะครับทางด้านไมโครโฟนแล้วก็ระบบการสั่นที่มากกว่าครับแต่สิ่งที่มันด้อยกว่าตัวนี้ครับคือเวลาคุณเสียบ HDMI นะครับ ตัวจอด้านหลังครับมันจะดับไปเลยทำให้คุณไม่สามารถนะครับใช้งานเจ้าตัวจอหลัง แล้วก็ควบคุมการทำงานนะครับของเจ้าตัว G100 ได้ครับ จริงๆ ตัวนี้ก็เป็นกล้องนะครับที่ต้องบอกว่ามีความ fine นะครับค่อนข้างจะดีพอสมควรใช้เซ็นเซอร์นะครับในระบบ Micro Four Thirds ครับเลนส์ที่มีให้เลือกนะครับก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กน่ารักแล้วก็ราคาน่ารักด้วยครับแต่ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าการที่รู้สึกว่า G100 มันตัวเล็กไป หรือว่าอยากอัปเกรดนู่นนี่นะครับให้กับการใช้งานของตัวเรานะครับก็จะมีนะครับประมาณ 2 ฝั่งครับตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเจ้าตัว GX9 ครับซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์นะครับ20 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แบบ gen ใหม่ๆนะครับจากทาง Panasonic นะครับรุ่นเนี้ยเป็นรุ่น Live Mod นะครับก็คือค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันพร้อมกับระบบโฟกัสนะครับที่เป็น Contrast Detection นะครับจำนวน 49 จุดครับก็สามารถทำงานนะครับในลักษณะทั่วไปนะครับได้ค่อนข้างจะเพียงพอแล้ว ตัวนี้นะครับราคาหน้าร้านนะครับก็จะอยู่ประมาณไม่ถึงประมาณ 30,000 บาทครับแต่ถ้าใครเป็นสายวิดีโอนะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเจ้าตัว G95 นั่นเอง ตัวนี้ครับต้องบอกว่า full function วิดีโอมากๆเลยราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะแต่ถ้าคุณไปหน้าร้านนะครับก็ลองคุยต่อรองกันดูได้เนาะตัวนี้ครับสิ่งที่มันเด่นจริงๆคือ full function วิดีโออย่างที่ผมแจ้งไป ตัวนี้นะครับสิ่งที่มันเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับสายงานวิดีโอนะครับนอกจากช่องเสียบไมโครโฟนที่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะตัวนี้ครับเป็นกล้องไม่กี่รุ่นนะครับในงบประมาณ 30,000 บาทนะครับที่มีช่องเสียบหูฟังนะครับภายในตัว ซึ่งอันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าสามารถนะครับใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่ทำงานวิดีโอ production จริงๆ มากๆเลยครับมาถึงยี่ห้อที่3นะครับที่เราจะพูดถึงกันครับก็คือทาง Fujifilm นั่นเอง ตัวแรกครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับจากทาง Fujifilm นะครับก็คือเจ้าตัว Fujifilm X-T200 ครับตัวนี้นะครับไม่ใช่รุ่นที่ใหม่มากนะครับออกมาประมาณ 2 ปีแล้ว แต่ผมมองว่าก็ยังเป็นกล้องนะครับที่คุณภาพค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเอง ตัวนี้นะครับเราสามารถถ่ายภาพนิ่งนะครับแน่นอน Fuji สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว ส่วนงานวิดีโอครับก็สามารถทำได้โอเคนะครับ ตัวนี้ข้อเสียสำหรับผมแล้วครับก็คือด้านโฟกัสวิดีโอครับมันอาจจะไม่ tracking นะครับเร็วนะครับเหมือนพวกโซนี่เท่าไหร่ครับก็อันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะบอกไว้ แต่ข้อดีคือมันเป็น body ที่แบบค่อนข้างจะสวยมากเลยครับ ราคานะครับของเจ้าตัว Fujifilm X-T200 นะครับตัว body บวกเลนส์ kit นะครับอยู่ที่ 24,990 บาทครับแต่ถ้าใครนะครับอยากได้กล้อง Fujifilm นะครับที่มันมีความโหดประสิทธิภาพดีกว่านี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับทั้งหมด2 choice ครับตัวแรกครับก็จะเป็นฝั่งแบบภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว Fujifilm X-E4 ตัวนี้เป็นกล้องใน สไตล์ Rangefinder นะครับพิกเซลนะครับอยู่ที่ 26.1 ล้านพิกเซลก็ให้พิกเซลนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีโหมดโฟกัสครับที่ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆเลย แถมนะครับเรายังสามารถนะครับถ่ายวิดีโอนะครับได้ที่ 4K 30 fps อีกด้วย ตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 28,990 บาทครับแต่ถ้าใครนะครับเป็นสายวิดีโอนะครับก็จะมีเจ้าตัว Fujifilm X-T30 Mark II ครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 35,990 บาท ราคาอาจจะ สูงโดดขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ผมมองว่าก็ค่อนข้างจะโอเคเนาะตัวนี้ครับใช้เซ็นเซอร์เจ้าตัว X1000 CMOS นะครับ 26.1 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอนะครับ 4K ได้แล้วก็ต่างๆนะครับพวก film simulation ต่างๆนะครับก็ให้มาค่อนข้างจะครบถ้วนครับก็สามารถลองนะครับไปจับได้นะครับที่ร้านครับมาพูดถึงทาง Canon กันบ้างนะครับตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำครับก็จะเป็นเจ้าตัวกล้อง Compact นั่นเองกล้อง Compact ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Canon PowerShot G7X Mark III ครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งนะครับของเจ้าตัว Sony ZV-1 เลยโดยตัวนี้นะครับจะมีพิกเซลนะครับอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ ในเฟิร์มแวร์ก่อนหน้าครับตัวระบบโฟกัสนะครับก็อาจจะไม่ได้เจ๋งแล้วก็แจ๋วเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้ครับมีความอัปเกรดนะครับระบบโฟกัสมาให้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับในตัวเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับก็สามารถ live stream นะครับได้ผ่านสาย USB เพียงเส้นเดียวนะครับก็ต้องบอกครับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆในงบประมาณ 20,000 ต้นเพราะว่าตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ 23,990 บาทนั่นเองครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าสำหรับคนนะครับที่อยากเปลี่ยนเลนส์ได้ครับก็คือเจ้าตัว Canon EOS นะครับ M50 Mark II ครับตัวนี้สิ่งที่ผมมองว่ามันเด่นจริงๆนะครับก็คือความง่ายในการใช้งานครับแถมตัวนี้นะครับเรายังสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้แบบแนวตั้งได้ด้วยส่วนด้านไลฟ์นะครับก็ค่อนข้างจะเหมือนนะครับกับเจ้าตัว Sony G7X นะครับ Mark III นั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับภายในปี 2022 ครับว่ากล้องตัวไหนนะครับมีความน่าสนใจบ้างนะครับในงบประมาณนะครับไม่เกิน 30,000 บาทครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถลองนะครับสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นี้ครับว่าเราต้องการกล้องประมาณไหนนะครับมี system การใช้งานอย่างไรนะครับแล้วก็งบประมาณเท่าไหร่ครับก็สามารถมาพูดคุยครับสอบถามกันได้ครับส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ